วันนี้เสนอนิทานเรื่องลิงเก่งกว่าไคร เป็นนิทานสอนใจเป็นอย่างดี และจะเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างดี การครั้งหนึ่งในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล มีลำธารสายน้ำอันสวยงามไหลผ่าน มีเจ้าลิงน้อยตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่านี้ เจ้าลิงตัวนี้ มีนิสัยชอบอวดเก่งเสมอ และยังมีนิสัยชอบท้าทายใครต่อใครให้มาประลองความสามารถที่ตนถนัด เจ้าลิงหลงตนเองว่ามันเก่งกล้ามีความสามารถมากกว่าใครๆ วันเวลาต่อมา มีเจ้าจระเข้ได้มาท้าประลองให้เจ้าลิงแข่งว่ายน้ำกับมัน พอเจ้าลิงรู้เข้าก็ตอบตกลงทันทีแบบไม่ต้องคิดเลย พอถึงวันที่จะทำการแข่งขันการว่ายน้ำระหว่างจระเข้กับเจ้าลิงมาถึง สัตว์ทั้งหลายก็ทยอยมาดูการว่ายน้ำแข่งขันครั้งนี้ พอการแข่งขันเริ่มขึ้น โดยมีกรรมการเจ้ากระต่ายเป็นผู้ให้สัญญาณเริ่มแข่งครั้งนี้ เจ้าลิงน้อยเป็นผู้กระโดดน้ำเป็นก่อน โดยลืมไปว่าตัวเองนั้นว่ายน้ำไม่เป็น มันได้ร้องตะโกนล้นป่าเลย ว่าใครก็ได้ช่วยข้าด้วย เสียงของมันร้องขอความช่วยเหลือเจ้าจระเข้ที่อยู่ใกล้เหตุการณ์มากที่สุด จึงว่ายน้ำเข้าไปช่วยเหลือลิงน้อย จนช่วยเจ้าลิงน้อยขึ้นมาจากน้ำได้ และจระเข้มันได้ตักเตือนเจ้าลิงน้อยว่า สัตว์ทุกตัวย่อมมีความสามารถต่างกัน สิ่งที่เจ้าทำได้สัตว์อื่นทำไม่ได้ สิ่งที่เจ้าทำไม่ได้สัตว์อื่นทำได้ คำเตือนจากเจ้าจระเข้ครั้งนี้ ทำให้เจ้า ลิงน้อยเริ่มสำนึกตัวจากนั้นมาเจ้าลิงน้อยก็เลิกทำนิสัยอวดเก่งท้าทายสัตว์ทั้งหลาย จากนั้นเป็นต้นมาเจ้าลิงน้อยเริ่มมีเพื่อนมากขึ้น มีสัตว์มากมายมาเป็นเพื่อนเจ้าลิงน้อย ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของมันมีความสุขตลอดมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากทำอะไรในสิ่งที่ไม่รู้ย่อมได้รับความเสียหาย